เข้าห้อง
ผู้ใดเขา
จะนอนกันนะคะ
พ่อไม่ได้ช่วยพ่อทำสวนเลย ไปทำยังไงอะมีงานทุกวัน อาจารย์วรินทร์ไม่มีงานร้องเพลงก็ให้ไปทำงานอย่างอื่น งานราชการในลำไทยนะ ไม่รู้ให้เท่าไหร่ก็ไม่รู้บอกให้คุยเรื่องค่าตัว ใช้พี่แม็กงานกระชากเนี่ยอาจารย์วรินทร์เนี่ย
ปักไลฟ์สดกันไหม
แม่ไม่มีเวลานอน
ฮะ ไม่มีเวลานอน
เปล่าคุยกับพ่อ
<laughs>
คุยกับพ่ออยู่
ไม่มีเวลานอน
กลับบ้านกลับบ้านแล้วพรุ่งนี้ก็มาหา
สวัสดีด้วยนะคะ
กลับบ้านไปที่ไหว้ครูอะไรไม่รู้ที่บ้านเขาอะ กลับไหว้ครูอะไร แต่ว่าแต่ว่าตอนเย็นเนี่ยร้องเพลงเอ้ยไปงาน
สวัสดีค่ะ สวัสดีด้วยนะคะ
ไม่ใช่ร้องเพลงไปงานดีเจงานดีเจพีซี งานดีเจ
โอ้ยหนาวหนาวมากเลย ไม่หนาวค่ะ
ค่าตัวสองพัน
หนาวมาก สวัสดีด้วยนะคะ
ขับรถร้องเพลงประสานงานอยากใช้งานกลางวันจะมาให้หกร้อยไปจะลง
หนาวบ่น้อหนาวค่ะ
ร้อยคือ
มื้อนี้รู้สึกว่ามื้อนี้สิหนาวกว่าตั้ง
ไม่ถ้างั้นก็ต้อง
สิหนาวกว่ามื้อวานค่ะ
ให้แกให้เป็นเงินเดือนไปเลย
มื้อวานว่าหนาวแล้วมื้อนี้หนาวกว่ามื้อวานอีกเด้อค่ะ
ก็ก็ให้ไปเป็นผู้จัดการวงจัดการทุกอย่างเนี่ยแค่พี่รุธเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย มีแต่พี่แม็กจัดการเรื่องเงิน
สวัสดีด้วยนะคะสวัสดีสิบเก้าคน
ทุกอย่างก็ ไม่งั้นก็อาจารย์ท่านเออวันนั้นอาจารย์จารินเขาพูดว่าหรือเองจะเอาเป็นเงินเดือน ถ้าเอาเป็นเงินเดือนก็หมดไปเลยเดือนนึง เพราะว่าเพลงมันก็ไปมันก็ได้ร้องไม่กี่เพลงอยู่แล้ว สู้เอาเป็นเงินเดือนไปเลยดีกว่า
สวัสดีด้วยนะคะ
ป้าดเดือนละหมื่น โอ้ยเดือนละหมื่น
ตั้งแต่มื้อเช้าบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำอิหยังเลยค่ะ จริงๆลดหุ่นวันนี้วันที่ พี่น้องเมื่อวานลดหุ่นได้สองมื้อ
เอา
สองมื้อก็เลยให้เมื่อวานเป็นวัน cheat day
ค่าตัว
วัน cheat day คือกินแบบเต็มที่เลยเมื่อวาน สรุปสองวันที่ทำมาคือ บ่มีประโยชน์อีหยัง แล้วก็มาเริ่มมื้อนี้ใหม่มื้อแรก
เอาแม่แม่ แม่ได้ตื่นนี่นี่
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีงอนคนสวย
โยนมาให้แม่โยนมาให้ แม่เอารถเข้ามาแม่นอนในรถ
ค่ะ อะไรขึ้นเยอะมากเลย
สวัสดีครับอิงออนคนสวย สวัสดีพี่เดชด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เอาไลฟ์เลยเหรอเนี่ย
ไลฟ์แล้ว คำพังมันมีสัญญาณแหมขันจังน้อยมันสิบ่มีสัญญาณหรอแหม
ไปเที่ยวเดี๋ยวจะส่งรูปให้ดู
อันนี้ก็กินเหมือนเดิมค่ะ อกไก่ไข่ต้มแล้วก็สลัด อันนี้มื้อเช้า มื้อเที่ยง มื้อเย็น นำกันเบิดเลยค่ะ เพราะว่ามื้อเช้านี้หนูกิน เมื่อเช้าตื่นขึ้นมาหนูกินกาแฟดำพอกินกาแฟดำแล้วมันก็จะบ่หิวข้าวไหมคะ หอมจังจ้ะ
มาบอกคือกันเนาะ ใจว่าเย่ได้ผัวเหนือนะแม่ มันบอกอีหลีเลยเอื้อยเนี่ยล่ะ
นอกจากเวลานี้ไปแล้วมันก็จะกินแค่น้ำเปล่า
เดี๋ยวโอนตังค์ให้พ่อไปปรับบัญชีด้วยนะโอนแล้วอ่ะ
อืม นะคะ
หนู
สลัด
มีหนุ่มๆมาอยากไปเบิ้งงานเนี้ยแต่เพื่อนบ่มีเงินเลย ลูกโตนเพื่อนข้างไง
ทุบเลยแม่ทุบเลย
ลูกโตนเพื่อน
พักกันได้อย่างกินแรกเนาะค่ะ
บ่มี
กินข้าวกันหรือยังคะ
อีหลีเนี่ยล่ะ เบิ้งก็เบิ้งเพิ่นก็อยากไปเบิ้งผมมีเงินไปเบิ้งล่ะ ฮะ มันได้อีหลีอยู่บ่จะสิให้เพิ่นเฮ็ดน่ะ คันมันบ่ได้หรอ
ได้
โอเค อีลาบ่พาไปดิ
สวัสดีด้วยนะคะ
อีลาอยู่ซุ่มใด โอเคโอเคเพิ่นบ่ด่ามันบ่ โอเคโอเคแล้วจะมาเดี๋ยวเข้าไป
หาตีกัน
ฮะ
แค่ไม่ทะเลาะกัน
อุ้ยไม่มีใครทะเลาะกันหรอกค่ะเพราะว่าชุดลูกน้องฉันมีแต่อันนี้ใส่ดีๆเหล้ายังไม่กินเลยเพิ่งจะสิบเจ็ดสิบแปดกัน ขนาดมันอยู่ในแคมป์อะ
อยู่ทางคุณหนาววะเนาะค่ะ วันนี้บุรีรัมย์บุรีรัมย์คือเย็นแห้งค่ะพี่น้องค่ะ เย็นเมืองจากการแต่งตัวเลยค่ะจนใส่เสื้อคอเต่า นี่ไม่เท่าไหร่เผื่อไม่หอดหมวก หมวกพี่น้องค่ะ มีหอดหมวกได้แต่นึง หนาวว่าหนาวเตรียมความไว้เบิดเลยค่ะหนาวแห้ง หนาวไม่หนาวดูเลยค่ะ สปองดูนี่ อ๋อ คือพากันเงียบแท้ค่ะพี่น้องคะ สวัสดี สามสิบสาม คนด้วยนะคะ เดี๋ยวรอสักหน่อยเดี๋ยวให้ส้มป๊อกเข้ามา คุยกับส้มป๊อกด้วยนะคะ สวัสดี สามสิบหก คนจ้า เอาบ่แฟนสิเป็นให้ซั้นนะ <laughs> มาติล่ะค่ะ แต่แฟนพัดลมบ่เอาเด้อค่ะ เพราะว่าหนาวแล้ว หนาวบ่คนสวย หนาวค่ะ หนาวมาก ๆ เลย มา มัน จริงมันมัดอย่างงี้ก็ได้นะหมวกอันเนี้ย มันมัดไว้ข้างหลังอย่างงี้ก็ได้ เนี่ย อืม อือ เราก็ใส่แบบนี้ได้ อุ๋งอิ๋งมายัง อืม บ่แน่ใจค่ะ เพราะว่าหนูอะเพิ่งเข้าเต็นท์มาว่างหั้นค่ะ พากันไปนอนหลับอยู่พู้น อยู่วัดพู้น <chuckles> อิ่มแล้วเด้อบัดนี้ พอแล้ว
นะ
อืม น่ารักจัง
ว่าจะนอนรีบๆก่อน
ฮะ
ว่าจะนอนรีบสวัสดี
<laughs> ส้มบอก
ดูหัวหนูซะก่อน
เดี๋ยวหันกล้องหา
ใส่หมวกหน่อยนะ
อืม ใช่เลย
เอาหน้านี้ก่อน
สวัสดีค่ะ
อืม
อุ้ย
หนูเสียบไฟตรงนี้หน่อย เปิดไฟหน่อยเร็ว มายังคือเป็นบ่ค่อยเห็นหุ่งปานใด
หนูตื่นยังเนี่ยอะ
อุ๊ยตายลูกกูเหี่ย
เฮ้ย
ตายลูกกูเหี่ยซั่นว่ะ สวัสดีสามสิบสองคนส้มป๊อกมาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
ส้มป๊อกมาแล้วส้มป๊อกมาแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะพ่อพ่อแม่พี่ไม่เป็นแม่โอ้ยคุยไม่รู้เรื่องเลยหนูอะ
อิ่มแล้วพอแล้วหมดแล้ว
โอ้โหไม่ชวนน้องเลย
โอ้โห ก็ไม่เกรงใจบ้างเลยเหรอ <laughs>
เอาละ นี่ผลไม้ต่ออ่ะ
กินได้สับปะรดกินได้
กินได้แหละมีข้าวต้มหน่อย
อืม
ขนลุก
ขนลุกทำไม
ขนลุก
สปอร์
อาจริงก็หิวเอาหิว
ตุตุย สปอร์
หิวอยู่นะตอนเนี้ย
พี่พอแล้วนะ คืนนี้พี่จะไม่กินแล้ว หิวก็อดเอาไปนะ
หนูยังไม่ได้กินเลย
เมื่อวานนี้ cheat day เอาซะพังเลย
อุ้ย
พี่น้อง
เรา cheat day ทุกวันค่ะ
อดมาได้สองมื้อมื้อวาน cheat day ซันว่า ตายเลยมื้อวานเนี่ยหมูกระทะ อืม Oh my god ทำไมไม่มีคนเข้ามาดูเลย ไปไลฟ์ในในในเฟซไหม หนูขออนุญาตเปลี่ยนไปไลฟ์ในเฟซนะคะ รู้สึกว่าบ่มีคนมาเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวพ้อกันอยู่หน้าเฟซเด้อค่ะนะ เนาะ
อ่ะไปแล้วเหรอ
ไปแล้วดีกว่า